สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่จ๋า ชาแนล นะคะ วันนี้แม่จ๋าพาทุกท่านมาที่ มาทำบุญนะทุกคนที่วัดศาลาแดงนะคะ เลียบคลองทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะคะ โอ้ ปลาสวายสุดๆเยอะมาก นี่วัดศาลาแดงนะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นกฐินด้วยนะคะ ช่วงนี้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะทุกคน พาครอบครัวของแม่จ๋ามาทำบุญกันนะคะ
วางยี่สิบบาทที่ถึงอาหารปลา
เอาเนี่ยเอาในเป๋าแม่เนี่ย
เด็กหวาน
ในกระเป๋าตังค์แม่ไง
ข้างใน
ก็นั่นแหละ เปิดเลย เออ เอายี่สิบบาท ยี่สิบบาทนะว้าย รูดรูดกระเป๋าแม่ให้ด้วย รูดให้ด้วย เออ โอเคครับ เอายี่สิบบาทก็พอครับ
เอาแปดสิบบาทนะ
เอาแค่ยี่สิบบาทนั่นแหละ ไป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  ไม่ต้องกลัวมันไม่อิ่มหรอกลูก มัน <laughs> มีคนมาให้อาหารเยอะอยู่ ส่วนใหญ่นะคะ เขาก็มาทำบุญไหว้พระขอพรนะคะ ก็จะมีองค์หลวงพ่ออยู่ด้านใน นะคะ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชานะคะ เดี๋ยว แม่จ๋าพา เข้าไปข้างในเนาะ ก็จะมี ไอ้ร้านไอติม ร้านส้มตำ ไก่ย่าง เสื้อผงเสื้อผ้าขายนะคะ ดูบรรยากาศ แล้วก็มีให้ ซื้อ ลอตเตอรี่ มีแผงลอตเตอรี่ให้เลือกซื้อเยอะนะคะ นี่คือด้านใน นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปให้อาหารปลากัน วัดศาลาแดง วันนี้แม่จ๋าพา ครอบครัวมาทำบุญนะคะ ดูนกพิราบ จะไป ให้อาหารปลากัน เอ้ย
แต่คือเปิดไฟฉายด้วยเป็นแฟตมันเหรอ
แฟดมา
อืม
ก้อง ลองกระโดดลงไปดิ ก้องจะรอดขึ้นมาปะวะ เอ๊ะ เอาถังไปคืนนะลูก
เอาให้เอา เอาไหนไหนไหน
เยอะไหมคะน้องเกด
นี่นี่ไหน
ส่วนใหญ่จะเป็นปลาสวาย
มาเด็ก
<laughs> เอาใกล้ๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ลอยมากิน เยอะมากเลย
ลาปากปุ๊บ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  ลาปากลาปาก
ตาปาก ไม่ต้องกลัวลูก มีคนมาให้อาหารทั้งวัน มีคนมาทำบุญให้อาหารทั้งวันเลย นกพิราบก็ได้กินด้วย
นะ น่า กินได้ไหม
ถือดีๆนะ โทรศัพท์ตกน้ำนะ คุณชายของแม่
เอาไปไว้ให้หน่อย ลองเอาไปไว้ให้หน่อย
ก็เอาไปไว้ให้หน่อย พี่ก็เอาไปไว้ให้น้องหน่อยครับ
เอาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายไกลระวังตกน้ำถ่ายรูปทำดีๆ
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ได้ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปพอดิ
<laughs> ถ่ายรูปพ่อ
เปิดกล้องเปิดกล้องออกได้เปิดกล้อง
อะ ลูกสาวก็จะถ่ายรูปพ่ออะ
เปิดแฟลชดิเปิดแสงดิเพิ่มแสง
ลูกชายก็
ไม่พอไปไหน
พ่อแสงสุดแล้วนะ
เนี่ย
นี่แม่มีความสุขมากเลยนะทุกคน โอ้โห ดู อืม นะคะ
เดี๋ยวต้องถ่ายดีกว่าเอาไปถ่ายเลย
อ่า
ถ่ายกันต้องถ่ายพอดีกว่า
ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
ตกมา
ฝากกดติดตามให้แม่จ๋าด้วยนะ
เห็นหรือเปล่าว่าฝั่งนี้ต่อเลย
สวัสดีค่ะ แม่จ๋าขอตัวไปทำบุญก่อนนะคะ
ลองฝั่งนี้นะ ชัดไหม เห็นไหม